ทำข่าไก่ เครื่องปรุงก็จะมีข่า หั่นเป็น แว่นๆ ตะไคร้ พริก ใบมะกรูด น่องไก่ติดกระดูก ต้มแล้ว เนื้อไก่ เนื้อไก่ต้ม มาหั่นเป็นชิ้น เพื่อจะมาใส่กับข่าไก่ ส่วน น้ำต้มไก่ กับกระดูกไก่ที่เราแล่แล้วสามารถนำมาทำเป็นน้ำซุปได้ หรือทำแกงจืด ซึ่งจะชูรส จากน้ำต้มกระดูก ใส่น้ำกะทิ ทำข่าไก่ วางหม้อแล้วก็ใส่น้ำกะทิ เดินไฟเบา ใส่เครื่อง เครื่องที่เตรียมเอาไว้ คน เพื่อไม่ให้กะทิแตก น้ำกะทิเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่ที่หั่นเอาแล้ว ใส่น้ำปลา และตามด้วย เกลือปรุงรส จากนั้นก็คนแล้วก็ชิม ดูว่ารสชาติได้ไหม ใส่มะนาว บีบมะนาวลงหม้อ แล้วก็คน คนแล้วก็ชิม เมื่อชิมรสชาติได้ที่แล้วเราก็ ปิดแก๊ส